ผมสวัสดีครับ คุณลูกค้าทุกท่านนะครับ ผมจะสาธิตการดูแลเครื่องเบื้องต้นรักษาความสะอาดอ่ะเป่าฝุ่นนะครับผมเราจะทำการเป่าฝุ่น สมมติว่าเครื่องสกปรกนะฮะเป่าฝุ่นอ่านี่ อ่าทำความสะอาดเป่าให้หมดเป่า ให้ทั่วเลยนะครับผม เนี่ยครับอ่าเป่าโอเค แล้วตอนนี้ดูเราก็มาชมวิธีการหยอดน้ำมันดูแลรักษา เบื้องต้นนะครับ หยอดอ่านี้นะครับผมดูนะฮะอ่านี่นะครับผม การหยอดน้ำมัน ดูแลรักษาเครื่อง อ่า แล้วก็ใบมีดนะครับผมอ่า จุดหลักๆเลยนะครับ ที่ห้ามหยอดก็คือชุดนี้ ชุดเฟือง ชุดลูกกลิ้ง ชุดสายพาน อันนี้ห้ามเลยนะครับ ห้ามหยอดนะครับ หยอดได้เฉพาะชุดนี้นะครับผม การบำรุงดูแลรักษาไอ้ตัวนี้มันจะถ้าเราหยอดน้ำมันไป มันก็จะ ทำให้การรัด ผิดเพี้ยนไป แล้วก็ไอ้ตัวนี้ถ้าเราโดนน้ำมันมากๆ มันก็จะกระเด็น น้ำมันจะดีดมาใส่พวกนี้ มันก็ทำให้เครื่องใช้งานผิดเพี้ยนไปนะครับผม อ่าเนี่ยนะฮะ แล้วก็เดี๋ยว ก็ลองแพ็คดูครับผม แต่ช่างถ้าช่างเขาก็จะแพ็คกันอย่างนี้นะฮะตาม ตาม step ของช่าง เพราะว่า ช่างยังไงก็ได้เนาะเออเนี่ยนะฮะอ่าเนี่ยมาเสร็จแล้วเราก็ลองเห็นไหมครับ นี่เพราะตัวนี้เป็นแรงกดของเชือก ถ้าเกิดตัวนี้ลื่นมันก็ทำให้เครื่องจะวิ่งผิดเพี้ยนการทำงานของไป มันก็จะรัดของไม่แน่นนะครับผม อ่านะฮะผม ก็จบจากการสาธิตเบื้องต้นนะครับผมเดี๋ยวมีอะไรดีๆ จะมาแนะนำคุณลูกค้าทุกท่านนะครับผม กดติดตาม เพจ กดไลค์กดแชร์ให้ผมด้วยนะครับ ถ้า สิ่งที่ผมทำไปนี่มีสาระมี ความรู้เกี่ยวกับเครื่องแพ็คเบื้องต้นนะครับผม